สวัสดีครับวันนี้บ้านคนรักกาแฟคั่วมือจะมาสอนวิธีการชงหม้อต้มแบบmoka pot อันนี้ครับนี่คือหม้อต้มแบบmoka pot แบบสามคัพนะครับ ก็เป็นงานอย่างนี้ ถ้าบ้านใครมีก็เอามาต้มได้เลย ถ้าเกิดถ้าใครยังไม่มีก็สามารถไปหาซื้อได้ตามเพจทั่วไปครับ หรือว่า มาที่ผมก็ได้ผมก็มีจำหน่ายให้อยู่ นะครับ ข้างในก็จะมีแค่อย่างนี้ครับ มีหม้อต้มแล้วก็มีกรวยไว้ใส่กาแฟ นี่นะครับ อ่านี่ผมจะมาสาธิตวิธีการต้มให้เลยนะครับ ก็ เติมน้ำใส่ เติม น้ำใส่ไปในนี้นะครับ ให้ ถึง นี่ครับถึงวาล์วทองเหลือง นี่นะครับถึงวาล์วทองเหลือง เห็นไหมครับ เนี่ยถึงถึงถึงวาล์วทองเหลืองตัวนี้ฮะ นี่เป็นสูตรของผมเองนะครับแล้วก็ใส่กลวยไป แล้วนี่เป็นกาแฟ ที่ผมคั่วเอง นี่เป็นสายพันธุ์อาราบิก้า ก็ของผมจะใส่ไปประมาณสักยี่สิบกรัม แต่ว่าผมก็กินทุกวันนะครับชินแล้วก็จะใส่ไปหนึ่งกระบวยก่อนนะครับ แล้วก็กดกดไม่ต้องแรงมากนะครับกดพอดีพอดี กดให้มันเรียบพอดีพอดีแล้วก็ใส่ไปอีกหนึ่งกระบวยแล้วก็กดให้พอดีพอดีพอดีเนี่ยครับแล้วก็ใส่ไปอีกสักครึ่งกระบวยพอ ก็ประมาณสักยี่สิบกรัมได้ครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกรัมเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมา หมุน อื้อหือกาแฟหอมมาก หมุนปุ๊บ หมุนแล้วนะครับก็ต่อไปก็เปิดแก๊ส ปุ๊บ ใส่ปึ๊บ นั่งรอเหมือนมาม่าครับ รอประมาณสัก สามถึงห้า นาทีแต่ไม่ถึงอะประมาณสักสามนาที กาแฟตัวนี้เพิ่งคั่วใหม่ๆเลยครับ กาแฟก็เริ่มเดือดแล้วครับหลังผ่านไปสามนาทีนี่ครับเราจะได้กาแฟสดๆใหม่ๆขึ้นมา โอ้โห หอมกรุ่นเลยครับโอ้โหกลิ่นนี่ทะลุถ้ามีกลิ่นถึงบ้านนี่ได้โอเคเลยครับ อืมนี่ครับเดือดขึ้นมาแล้วเราก็ ปิดฝาก่อนครับให้มันนั่นก่อนครับ มันกระเด็นออกมาสุกแล้วเราก็จะได้กาแฟหอมๆโอ้โหดูครับกล้องซูมเข้ามาครับ หอมมากครับ สายพันธุ์ อาราบิก้าหอมมากๆนี่ครับเป็นหม้อขนาดสามครับ ก็จะได้ทั้งหมดกินได้ทั้งหมดสองคนนะครับ ง่ายๆครับโอ้โห อื้อหือ นี่ครับ สองแก้วพอดี หอมหอม นี่เอาไว้ให้ตากล้องเราแก้วหนึ่งนะครับ ตากล้องจ้างเดือนละสองร้อยห้าสิบบาท โอ้โห อี พี แรกจะเป็นยังไง นี่ อื้อหือ หอมมาก หอมจริง แต่ผมไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายชิมอย่างนี้เลยนะครับ โอ้ยร้อน <laughs> แต่อร่อยครับ หอม หอมมาก ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยครับ บ้านคนรักกาแฟคั่วมือ กด ติดตามไปด้วย ฝากด้วยครับ อี พี แรก อาจจะมีตะกุกตะกักนิดนึง คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ บ๊ายบาย